ครับผมวันนี้มาพบกับป๋านายแล้วนะครับ วันนี้มีตัว 1 ดาวบาเลต M200 พกยูซี่โหดๆมารีวิวนะครับ มาดูรายละเอียดตัวละครกัน ตัวนี้มีพกยูป่าวะจำไม่ได้เหมือนจะไม่มีพกยูแต่บาเลต M200 นะครับผม รายละเอียดตัวละครนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยมาก kill มา 301,000 death มา 170,000ครับผม kill death 64% headshot 25% kill โหดมากครับ 300,000 กว่านะครับยศแค่1ดาวแต่ว่า kill ตั้ง 300,000 กว่าแล้ว 3 ดาวผมยัง kill แค่ 400,000เองนะครับ point นะครับ point ตัวนี้1,140,000นะครับ point เป็นล้านๆนะ point เยอะมาก มาดูฉายาครับผม ฉายาครบหมดทุกช่องด้วยนะครับ มาดูปืน อักถาวรนะครับผม1 วัน 16 วันนะครับปืนวันเหลือเยอะนะครับตัวนี้ อักดำ30 วันยังไม่เปิดนะครับผม4 วันนี่ครับปืนใหม่กาลีน่า7 วัน 1 วัน 19 วัน 1 วัน 1 วัน 3 วัน 3 วัน 2 วัน 7 วัน 3 วันครับ6 วัน 10 วัน 7 วัน ปืนถาวรเยอะด้วยนะครับตัวนี้นะครับ MP7 P90 คิดนะครับผม P90 Go 2 วัน คิดแดง 1 วัน คิดดำ15 วันครับผม นี่นะครับ7 วันครับผมคิดซากุระนะครับ1 วัน 1 วัน บาซูก้า15 วัน OA 4 วันนะครับคิดชมพูเหลือ16 ชั่วโมง1 วัน 15 วัน 8 วัน 1 วัน 2 วัน 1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 0 วันนะครับผมคิด SBGSL 2016 นะครับผม3 วัน 2 วัน 2 วันนะครับผม1 วัน 3 วัน โอ้ปืนเยอะครับปืนเยอะยิ่งปืนถาวรนะสังเกตปืนถาวรจะเยอะมากนะครับดาวนอฟ CG บาเลตนะครับอ๋อตัวนี้มันไม่ใช่บาเลต200เป็นบาเลตซองเงินครับผมทั้งสายซองทั้งสายบาเลตอยู่ในตัวนี้เลยบาเลตนะครับผมนี่ครับ4 วัน 7 วัน 16 วัน 1 วัน 1 วัน 3 วัน 1 วัน 5 วันครับผม63 วันครับผม CTEC M200 Serpent นะ63 วัน 7 วัน 3 วัน 3 วันนะครับผม สวยมากนะครับตัวนี้นี่ครับซองเงินนะครับผมซองเทพที่สายซองเขาต้องเล่นนะครับผมสายซองนี่ส่วนมากจะเล่นตัวนี้เลยซองเงินนะครับผม M187SL นะครับผม2 วัน 2 วัน 1 วัน 49 วันครับผม1 M1887 Go นะครับ49 วัน 3 วัน 18 วัน 3 วัน นี่ครับมีพกบอมด้วยนะครับผมปืนเกียนนะครับผม3 วัน 1 วัน 1 วัน เห็นไหมครับปืนเยอะนะครับตัวนี้ ของเยอะมากครับผม1 วัน 1 วัน 1 วัน 10 วัน 1 วัน 2 วัน 8 วันนะผม1 วัน 60 วันครับดูออลคูนายเซอร์เพนนะครับผม60 วันเลยครับ2 เดือนเลยดู3 วัน 3 วัน 20 วันครับผมระเบิด ของเยอะนะครับ ของเยอะมาก3วัน3วัน3วันนะครับผม K400 เอเลี่ยน111วันนะครับเนี่ยระเบิดอะไรเนี่ยเอเลี่ยนน่ะ111วัน ดูตัวละครครับผม132เหลืออย่างละ7วันนะครับผม เบเล่ครบทุกใบนะครับผม4วัน3วัน14วัน3วัน1วัน3วัน10วัน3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 วัน1วันนะครับผม48วันนะครับผมหน้ากากก็จะเหลือนิดหน่อยนะครับแต่ปืนวันนี้จะเหลือเยอะนะครับผม15ชั่วโมง7วัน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 1วัน1ชิ้นขอ10 1วัน1ชิ้น1วัน5ชิ้น7วัน1ชิ้น7วัน2ชิ้นนะครับผม37ชิ้น1ชิ้น ขอให้เป็นล้านๆครับบาเลตซองเงินครับผมทั้งสายซองทั้งสาย บาทั้งสายซองทั้งสายสไนฉายาครบพอยเป็นล้านคิว300,000กว่าโหดๆนะครับผมตัวนี้ขายอยู่ 5,000 โอนหรือ wallet นะครับผมกว่าจะเล่นได้1ดาวคิดเอานะครับ 5,000 โอนหรือ wallet ถ้า ทรู จะเป็น 6,000 ทรู นะครับ 5,000 โอนหรือ wallet เท่านั้นครับผมคุ้มมากไปแล้วครับผม